ครับสวัสดีครับ วันนี้ ก็ episode นี้ก็เป็นเรื่องของการให้อาหาร ปลา นิล เป็นมื้อแรก หลังจากที่ผมเอาปลานิลมาปล่อยไว้ในช่วงระยะเวลา 1 วันนิดๆนะครับ1วันนิดๆอันนี้ให้อาหารเป็นมื้อแรก เราไม่ต้องรีบให้อาหารนะครับเพราะว่าปลาเนี่ย บางคนมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ให้อาหารปลาเดี๋ยวปลากลัวปลาจะอดแล้วก็ปลาจะตายอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับถ้าปลาจะตาย ไม่ได้ตายเพราะอดอาหารเพียงแค่วันสองวันครับ มันจะตายเพราะว่าไม่แข็งแรงหรือว่าเป็นเพราะสาเหตุอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเรายังไม่จำเป็นจะต้องให้อาหารในช่วงวันแรกที่เราปล่อยลูกปลาเราให้เขาอดไปก่อนก็ได้นี่คือสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับ วันนี้เป็นงานให้อาหารเป็นครั้งแรกบางคนบอกแล้วให้อาหารเนี่ยเท่าไหร่อันนี้ต้องบอกเลยนะครับการให้อาหารปลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 3-5% เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศปลาดีกว่าว่า ปลาตอนที่เขากินอาหารมื้อแรกเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ ครับนี่คือบรรยากาศ ของปลาที่เหลืออยู่นะ นี่ก็ปลาก็เหลือค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะมากนะครับแต่เราก็ต้องเลี้ยงเนาะเพราะว่าเราจะต้องสรุปให้ได้ว่าการเลี้ยงคราวนี้เนี่ยผลสัมฤทธิ์มันจะเป็นอย่างไรตอนนี้ปลา ที่เหลือส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นปลาตัวโตๆนะปลาตัวเล็กๆก็ ค่อนข้างจะตายไปเยอะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าการคำนวณอาหารเราคำนวณยังไงปลาเนี่ยจะเหลืออยู่ตอนนี้ประมาณผมว่าอยู่ที่ประมาณสักกิโลนิดๆนะก็เหลือประมาณสัก200กว่าตัวหรือประมาณสัก200ตัว ก็ใช้การคำนวณก็ประมาณสัก 3-5% นะก็เราชั่งเลยครับอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ประมาณสัก10-15 กรัม ประมาณนี้ฮะ10-15 กรัมไม่เกินนี้นะครับก็1มื้อเยอะไหมไม่เยอะนะฮะไม่เยอะนะใช้อาหารเม็ดเล็ก นะครับประมาณนี้เนาะ ไม่เยอะครับนี่คืออาหาร ที่เราให้ มื้อเดียวครับ เพราะนั้น3มื้อก็ประมาณสัก50 กรัม นะ50 กรัมนะครับเรายังไม่ต้องให้เยอะครับตอนที่เป็นปลาตัวเล็กๆนะครับนะเราไปดูกันดีกว่าครับอ่ะ เรายกขึ้นไปเลยนะฮะ นี่ นะครับ นะครับ เราให้เลยครับ นี่ โอเคเป็นไงฮะ ก็โอเคนะ ผ่านไป วันกว่าๆปลาก็มากินค่อนข้างที่จะนั่นขึ้นนะอันนี้ผมซูมใกล้ๆนะจะดูปลาเหมือนปลาตัวใหญ่จริงๆปลาตัวไม่ใหญ่นะแต่ผมซูมไม่เห็นการกินนะ การกินของเขานะครับ ก็ค้าเขานะปลาแตกไซส์ไหมอันนี้ก็ต้องบอกนะเราไปซื้อปลามาก็มีตัวเล็กตัวใหญ่ค้าเขากันอยู่บ้างแต่ว่าก็ไซส์ ที่เห็นใน episode แรกๆนะครับ ประมาณ 3-5% ของน้ำหนักปลา เพราะฉะนั้นการชั่งปลา จึงมีความสำคัญและก็มีความจำเป็นครับ ไม่กินแล้วครับ หรือกินก็น้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ เขากินน้อยแล้วครับ ก็แปลว่าถ้าสมมุติเราให้มากเกินไปเนี่ย อาหารมันก็จะเหลือครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องให้มากครับ วันแรกๆไม่ต้องให้มากครับ นี่ก็เป็นมื้อแรก เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องให้มากครับ เขากินแป๊บเดียวเขาไปครับ แต่ว่าพอวันหลังๆ พอเขาเริ่มชินนะ เขาจะกินมากขึ้น ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ครับ เราสามารถให้เยอะๆได้เลยนะฮะ แต่วันแรกๆนี่เราให้แค่นี้ครับ เขาเนี่ยเหลือนิดหน่อยนะครับ ไม่กินแล้วครับ นะประมาณนั้นนะครับ พอเขาเริ่มปรับตัวได้สักประมาณ 4-5 วันประมาณนี้เนาะ เราก็จะไปทำไบโอฟลอกครับ บางคนถามว่าเอ้าตอนนี้ยังไม่ทำไบโอฟลอกหรอยังครับ ยังไม่ได้ทำไบโอฟลอกครับ ตอนนี้เราทำแค่ระบบน้ำวนนะนู่น น้ำวนนะเราเห็นน้ำวนออกเห็นไหมครับ น้ำวนออกทางนู้น น้ำวนแล้วก็ใช้แอร์ลิฟท์ในการทำน้ำวนครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทำไบโอฟลอกครับ เรารอจนกระทั่งปลาเนี่ยปรับสภาพได้ประมาณ 4-5 วันครับ เราจะเริ่มทำไบโอฟลอกนะเดี๋ยว episode หน้าครับ ผมจะมาทำไบโอฟลอกแบบง่ายๆ ให้กับทุกท่านได้ติดตามชมครับ ได้ติดตามชมกันนะครับ คณะกลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูล ขอบคุณ สวัสดีครับ